นี่คือหน้าแรกของ Oculus Quest 2 นะครับ ที่ผม ได้ เล่นเป็นครั้งแรกนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว VR Thailand ทุกคนครับ คลิปนี้อยู่กับผมปุ๊กจากเพจ VR Thailand นะครับ และสิ่งที่ผมและเพื่อนๆหลายคนนะครับ รอคอยมากันนานนับเดือนนะครับ ก็มาถึงมือผมสักทีนะครับ นั่นก็คือ Oculus Quest 2 นะครับ ทีนี้เรามาดู รอบกล่องกันดูนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี Climb to Horizon Population 1 นะครับ Beat Saber Multiplayer นะฮะ ก็เหมือนภาพที่หลุดมาเลยนะครับ ตรงนี้เขามีให้ดึงนะฮะ นะ ดึงแล้วไง อ๋อ ก็คือแกะแล้วครับ ว้าว ทาดา ว้าว โอเคนะฮะ เดี๋ยวผมจะลอง ว้าว นะฮะ ในกล่องมานะครับ ก็จะมี controller นะครับ ขอดูในกล่องเล็กนี้ก่อนนะครับอะแดปเตอร์นะครับ ตรงนี้นะครับมีหลายคนถามกันนะครับ ใช้กับไฟเมืองไทยได้แน่นอนนะครับ output นะครับเป็น 2 แอมป์นะครับ ยังไม่ใช่ fast charge นะครับ ด้านนี้เป็น Type C นะครับ เพราะสายเขามาเป็น Type C 2 ด้านครับ สิ่งที่หลายคนอยากรู้มานานว่า มันยาวเท่าไหร่นะฮะ แกะเลย ประมาณ 70 เซนนะครับ สาย ให้มาสำหรับชาร์จจริงๆ อันนี้คือคู่มือนะครับ controller นะครับ ผมว่ามันเบากว่าเดิมนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นแป้นใหญ่ๆนะครับ มีปุ่มปริศนาที่ เอาไว้พักนิ้วหรือว่าเอาไว้สแกนอะไรสักอย่างเนี่ยครับ ก็ยังไม่ทราบนะครับ ปุ่มเป็นยางหนืดๆนะฮะ X Y A B นะครับ แล้วก็ Oculus กับปุ่มเมนูนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆเคียงกับของเดิมนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นทัชแบบเงาๆเหมือนเดิม ผมสังเกตว่าตรงนี้อาจจะหนากว่าเดิมนะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนเนี่ยมันบางแล้วก็หักง่ายนะฮะ มีหลายคนหักกันนะฮะ ตรงนี้ไม่มีแม่เหล็กมาแล้วนะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนรู้สึกว่าฝาจะหลุดออกง่ายนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างขัดใจนิดนึงนะฮะ มันอ้วนๆไปมันอาจจะโอเคก็ได้ เดี๋ยวลองเล่นดูก่อนนะฮะสังเกตว่ามีไฟ LED ขึ้นมาตรงนี้ ผมอยากรู้ว่ามันเบาแค่ไหนนะฮะเบาไม่เบาไม่รู้นะครับ ที่แน่ๆนะฮะ มันเล็กลงชัวร์มันเล็กลงนะฮะมัน ทีนี้เรามาดูตัวแว่นกันนะครับ ด้านหน้านะครับ แล้วมาด้านขวานะครับ ด้าน หลังนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายนะครับ นี่เป็นด้านบน นี่เป็นด้านล่างนะฮะด้านหน้านะครับก็จะมีกล้องสำหรับ tracking อยู่ 4 ตัวเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่าขนาดเลนส์จะเล็กลงนะครับ เล็กลงเลยแหละนะฮะ ตรงนี้นะครับปุ่มเปิดปิดนะครับ ตรงนี้ไฟสถานะ LED นะครับ ด้านล่างตรงนี้น่าจะเป็นไมค์ครับ ไมค์2ตัวเหรอ ตรงนี้ปุ่มเพิ่มลดเสียงนะครับ อยู่ด้านขวาเหมือนเดิมนะฮะเหลือรูเดียวนะครับ ด้านนี้ไม่มีละ มาอยู่ด้านนี้ด้านเดียวนะฮะช่องชาร์จ แล้วก็ช่องสำหรับเสียบสายลิงก์นะครับ จะทำมาเป็นแนวนอนนะฮะมาดูด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นฟองน้ำนะฮะไม่มีหนังหุ้มนะครับฟองน้ำจริงๆเลย โอเคนะผมจะแกะตรงเลนส์นะฮะ ก่อนแกะเลนส์นะครับ เรามาดูสายก่อนดีกว่า ด้านนี้ก็จะเป็น mini speaker ที่ใช้มาหลายรุ่นแล้วนะครับ ก็เป็นระบบส่งเสียงที่ผมว่ามันฉลาดดีเหมือนกันนะ ไม่ต้องเสียบแต่เราได้ยินนะคนภายนอกก็จะได้ยินนิดหน่อย สายนะครับ ไม่เหมือน Oculus Go ซะทีเดียวนะครับ เป็นสายแบบใหม่ ด้านข้างเนี่ยจะเป็นสายที่มีความยืดหยุ่น ด้านบนจะยืดไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นตีนตุ๊กแก ด้านข้างนะมีสิทธิ์เปื้อนได้ง่ายนั่นเพราะว่ามือเราเวลาเรามือเราจับงี้นี่ปรับแบบนี้นะฮะในกล่องนะครับจะแถมตัว spacer มาให้นะครับ Glasses Spacer เอาไว้เพิ่มระยะนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ใส่เข้าไปขั้นกลางนะครับ เพื่อให้เพิ่มระยะสำหรับคนที่สวมแว่นเล่นนะครับ ทีนี้มาดูส่วนของเลนส์นะครับ ผมจะแกะนะ ว้าวเลนส์นะครับ ผมว่ามันทรงรูปทรงแบบเดิมเลยนะครับ ก็เป็น Fresnel lens นะครับ เลนส์แบบหักเหแสงเหมือนเดิม ส่วนตรงนี้เขาทำเป็นเบ้าขึ้นมาเลยนะครับ ไม่มีฟองน้ำอะไรให้สกปรกง่ายแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นพลาสติกเลย ผมว่าแบบนี้ผมชอบแบบนี้มากกว่าของเก่า เรามาดูนะครับ ตรงนี้เป็นขึ้นเลข2นะฮะที่เขาบอกว่า เลข1 2 3นะครับ ก็เป็นการปรับระยะม่านตานะครับ
นี่คือหน้าแรกของ Oculus Quest 2 นะครับ ที่ผม ได้ เล่นเป็นครั้งแรกนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน VR ที่เป็นเหมือนเป็นบ้านดินนะครับ เป็นแบบใหม่นะฮะ
Oculus Quest 2 นะครับ เป็นแว่น VR All-in-One ที่ครบเครื่องที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับ
แล้วก็รุ่นที่ 2 นะครับ มีขนาดที่เล็กลงบางลงนะครับ สังเกตที่ผมจับแบบนี้นะครับ จะทำในรุ่นแรกได้ยากเลยนะฮะ แต่รุ่นเนี่ยคือจับได้แบบง่ายๆเบาๆครับ เล่นได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็สวมใส่สบายนะครับ และด้วยขนาดและก็น้ำหนักที่น้อยลงนะครับทำให้มีแรงกดมาที่หน้าน้อยลงเช่นกันนะครับ ส่วน controller นะครับที่เปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ จับถนัดขึ้นนะครับ ด้านโค้งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ขนาดตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันจับสนุกขึ้นนะครับ เต็มมือนะฮะส่วนเลนส์นะครับ เลนส์ที่มีขนาดเท่าเดิม ภาพชัดแทบจะไม่เห็น screen door effect เลย ไม่เห็นเป็นตาราง ไม่เห็นเป็นเม็ดพิกเซลเลยนะครับ ถ้าเล่นแบบทั่วไปนะครับ มันแทบจะไม่เห็นเลยนะ ไม่เห็นเลยก็ว่าได้นะฮะวัสดุภายนอกนะครับ Oculus Quest ผมว่า ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ การสั่นนะครับ เมื่อกี้เพิ่งสั่นออกมานะฮะมันสั่นได้แรงขึ้นนะฮะ แล้วก็ทำให้ feeling ในการเล่นเกมเนี่ย ผมว่ารู้สึกว่าดีขึ้นเยอะนะฮะ Strap ที่เป็น original ของ Quest 2 นะครับ ใส่สบายแล้วก็โอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ มีงบที่จำกัดนะครับ ผมว่าเราใช้ตัว Strap Original ไปได้ในระยะหนึ่งก่อนเลยนะครับ ยังไม่ต้องไปซื้อไอตัว Elite Strap ก็ได้นะครับผมว่า ซึ่งการเปรียบเทียบ Oculus Quest 1 กับ Quest 2 นะครับ ผมก็จะทำแยกออกมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีคลิปอุปกรณ์เสริมของ Oculus Quest 1 ที่ใช้กับ Quest 2 ได้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ และ CPU ที่ทรงพลังมากกว่าเดิมถึง 6 เท่านะครับทำให้ Oculus Quest 2 นะครับ เวลาสลับหน้าจอแล้วก็เปิดเกมสลับไปมาปิดแอป หรือว่ากดสลับมาบันทึกอะไรต่างๆนะทำได้รวดเร็วแล้วก็ไม่มีการค้างนะครับ อย่างนี้ครับผมเวลาผมเปิดทิ้งไว้นะฮะก็จะมีปัญหาว่าพอกลับมาเล่นอีกครั้งมันจะไม่เจอ Room Scale หรือว่าแอปที่เปิดค้างไว้นะครับ ก็จะ hang ไปเลยนะฮะแต่พอมาใช้กับรุ่น Quest 2 นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่อง hang เรื่องค้างอะไรเลยนะฮะ Oculus Quest 2 นะครับ เป็นแว่น VR on 1 ที่สามารถเล่นเกม VR ได้แบบ 6 DOF นะครับ แล้วก็รองรับ Room Scale ด้วยตัวแว่นของมันเองนะครับ ไม่ต้องต่อกับ PC นะครับ นอกจากตลาดเกม Official ของ Oculus Quest นะครับ ยังสามารถเล่น SideQuest นะครับ ซึ่งเป็นตลาดแอป หรือเกมของ Oculus Quest ที่เป็น unofficial นะครับ Oculus Quest 2 นะครับ ยังสามารถเชื่อมต่อกับ PC เพื่อเล่นเกม PC VR เช่นบน Steam VR หรือเกมของ Rift S นะครับ โดยผ่านสาย Oculus Link หรือเล่นแบบไร้สายโดยใช้แอป Virtual Desktop ได้นะครับ สรุปเลยนะครับ Oculus Quest 2 นะครับ เป็น VR on One ที่น่าซื้อน่าใช้มากที่สุดในตอนนี้นะครับ ผม confirm ได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆเป็นแฟน VR หรือเป็น Starter VR แนะนำว่า มีตัวเลือกเดียวเท่านั้นก็คือ Oculus Quest 2 ตัวนี้นะครับสำหรับผู้ที่สนใจ Oculus Quest 2 นะครับ สามารถเข้ามาในกลุ่ม Oculus Quest Thailand ได้นะครับ แล้วก็อุปกรณ์เสริมนะครับ จะแยกไปหลาย ๆ คลิปเลยนะครับ ผมจะทยอยทำคลิปเทคนิคการใช้งานของ Oculus Quest 2 แล้วก็ Oculus Quest 1 นะครับ ลงช่อง YouTube VR Thailand ช่องนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ผมว่าดีอ่ะ ดีกว่าเดิมเยอะ